สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยบรรยากาศที่แปลกแตกต่างจากที่เคยเห็นนะครับทุกครั้งผมก็จะ ทำคลิปอยู่ที่ห้องนะฮะ ที่มีบรรยากาศเครื่องชงกาแฟอะไรต่างๆวันนี้พาท่านมาชมโกดังของเรา นะฮะ อัดคลิปในโกดังเลยท่านจะเห็นนะครับเราสต็อกเครื่องนะครับเบสล่าเอาไว้รอให้ท่านมารับไปใช้งาน อยู่ตรงนี้เพียบเลย เราเป็นผู้นำเข้านะฮะเบสล่าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากได้รุ่นไหนนะครับท่านเข้ามาชมที่นี่ นะฮะท่านสามารถ contact ได้กับ ผู้นำเข้าได้โดยตรงอันนี้เป็นหลักประกันให้ท่าน เกิดความมั่นใจครับว่า ท่านจะได้รับการบริการที่ มีอะไรพร้อมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องรุ่นหนึ่งนะครับมานำเสนอท่าน เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ มาทำตลาดบ้านเรานะฮะขอแนะนำให้ท่านรู้จัก เบสล่ารุ่น OTTO ครับนะฮะ OTTO เนี่ยเป็นเครื่องขนาด2หัวชงที่มีไซส์ ค่อนข้างที่จะมินิมอลมากเลยนะครับ นะฮะความกว้างของตัวเนี่ยแค่50เซนเองนะ ท่านที่มี พื้นที่ที่มันไม่มากนักนะครับแต่ต้องการเครื่องที่เอาไปใช้งานนะ ด้วยปริมาณการชงต่อวันเนี่ยจำนวนมาก นะฮะ มีเครื่อง2หัวปั๊มโรตารี่ นะฮะกินไฟน้อยด้วยนะครับตัวนี้ 2,800 วัตต์เท่านั้นเอง นะฮะมาพร้อมกับปั๊มโรตารี่ สายดูดน้ำท่านไม่ต้องไปหา ใช้ถังน้ำแท้งน้ำอะไรเลยสายดูดน้ำมาพร้อมกับสายดูดที่ built-in ตัว check valve มาให้พร้อมเรียบร้อย ไม่ต้องไปหาซื้อ check valve มาใส่อีกแล้วนะครับจุ่มถังเปิดเครื่องใช้งานได้เลย ตัว body นะครับ OTTO เป็นเครื่องชง ขนาด boiler ข้างใน8ลิตรนะครับ เห็นตัวเล็กๆ8ลิตรนะฮะใหญ่มากมายเลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมกับก้าน steam แบบ touch cool เนี่ย2ก้านนะฮะ วาล์วเปิด steam แบบล็อกได้นะครับเปิด steam ได้รวดเร็วทันใจ ตั้งน้ำอัตโนมัตินะฮะ6ปุ่มเนี่ยนะฮะ ปุ่มนี้ทำเป็น manual ก็ได้นะครับหรือท่านจะเซตนะก๊อกน้ำเนี่ยเปิดน้ำร้อนเนี่ยจึ๊กออกมาเนี่ยปล่อยน้ำร้อนออกมาก็สามารถเซตให้หยุดอัตโนมัติได้เหมือนกัน นะฮะ pressure gauge รุ่นใหม่ของเบเซล่า ใหญ่โตดูง่ายนะฮะแค่แวบชายตามาท่านก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ครบเครื่องครับตัวนี้ วันหนึ่ง200 แก้วเนี่ย สบายสบายนะฮะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่าตัวของน้องเขาต่ำแสน นะเห็นไหมฮะ ค่าตัวต่ำแสนท่านได้ใช้เครื่อง2หัวชง ปั๊มโรตารี่ตั้งน้ำอัตโนมัติ body นะครับเป็นสแตนเลส304 เลย นะฮะก่อนใช้เนี่ยท่านเห็นขาวๆเนี่ย นะเป็นสติ๊กเกอร์ติดกันลายที่มาจากโรงงานสแตนเลส ท่านต้องไปลอกออกนะครับนะฮะ body สวยงามมากนะครับ Bezzera รุ่น OTTO เนี่ยด้านหลังเนี่ยมีโลโก้นะใหญ่โตสวยงาม เอาไว้โชว์ได้เลย นะ ตั้งไว้ที่ร้านท่านเนี่ยโชว์ได้ทั้งหลังโชว์ได้ทั้งหน้าเลยนะฮะด้านหน้านี่ก็มีลายนูน นะแบรนด์ Bezzera อายุ 120 ปีนะครับ ผมรับประกันได้รุ่นนี้ ใช้ดีมาก นะครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับล็อตแรกนี้มายังไม่ทันเท่าไหร่ ขายออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ รีบมาดูนะฮะเรามีพร้อมให้บริการ ที่ท่านต้องประทับใจ แล้วก็ที่สำคัญคือ หากท่านมีเครื่องเก่า นะเอามาเทรดได้ นะเอามาเทรดได้เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ใช้ นะครับจะทำให้ท่านเนี่ยได้ยอดขายที่ดีขึ้น นะฮะ วันนี้พามาดูในโกดังนะครับเลยนะไม่ได้เปิดระบบปฏิบัติการเครื่องให้ท่านดู แต่คาดว่าท่านก็คงจะ ได้เห็นได้ชมนะมากมายอยู่ใน คลิปของเราต่างๆปฏิบัติการเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเนี่ยสวิตช์สวยงามดูสิครับ รอบๆตัวของเครื่องเนี่ยยิ่งถ้าลอกออกนะครับมันจะเป็นเบสล่าที่ สวยมากๆนะฮะ พูดไปจนหมดเลยนะฮะ ผมมั่นใจท่านต้องมาสัมผัสต้องมาชมด้วยตัวเองนะครับแล้วท่านจะชอบ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับคลิปนี้เป็นการรีวิวสั้นๆเลย แต่ประสิทธิภาพครบเครื่องแน่นอนรับประกันเรื่องช็อตอ๋อผมลืมไป นะอุปกรณ์ที่เครื่องให้มานะก็จะมีก้านชง3อัน สายน้ำทิ้งนะครับข้อต่อเผื่อท่านอยากจะไปเอายาวๆอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะโชว์ครับ ท่านดูครับการ packing ของ Bezzera เนี่ยท่านมั่นใจได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆ Bezzera packing หนาแน่นมากเพราะฉะนั้นการที่จะส่งไปเนี่ยนะฮะดูครับ โฟมเนี่ยเขาอัดมาให้อย่างนี้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าเวลาท่านส่งไปต่างจังหวัดเนี่ย นะฮะ เครื่องของท่านไม่บอบช้ำแน่นอน นะฮะเห็นไหมฮะเขาจะมีโฟมอย่างเงี้ยอันเนี้ยมาให้จากอิตาลีเลยนะฮะเขาจะอัดอย่างนี้ลงไปแล้วก็ฝาปิดปุ๊บแล้วสายคาดรัด นะฮะเนี่ยดูสิ นี่ นี่ครับอย่างเงี้ย การ packing ของเขาเนี่ยแน่นหนา ถาดเป็นไม้อย่างดีเลยนะฮะ มั่นใจได้สำหรับเบสล่านะครับ นะฮะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามชมรายการของเรานะรีบๆมารับไปใช้ก่อนจะหมดล็อตแรก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ